สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชิมร้านรสนิยมขายข้าวมันไก่นะคะ เป็นข้าวมันไก่ตำนาน เจ็ดสิบ ปีนะคะ รสชาติและราคาจะเป็นยังไงนั้นเราต้องติดตาม แต่ขอแนะนำว่าสาวกข้าวมันไก่ ถ้าใครชื่นชอบ ต้องลองไปชิมร้านนี้ให้ได้นะตัวเอง
เสร็จแล้วเอาใส่กล่องเอาใส่กล่องเสร็จไปแล้วเอาใส่กล่องเสร็จไปแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงค่ะลูกค่ะ
ได้พี่
อ๋อเดี๋ยวลูกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ที่
สามไม่ใน พี่น็อตหนึ่งสามพี่โทษที มั่วจัดเลยพี่ หนึ่งสามพี่น็อตหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้า
ซุปต้มมะนาวดองต้องมาก่อนเจ็ดโมงนะ อดกินเลย
กลับบ้านร้อยห้าข้าวสอง ใช่สองร้อยก็ได้ร้อยห้าก็ได้เอาร้อยห้าข้าวสวัสดีครับเฮียของเฮียเอาทอดทั้งสองโต๊ะเลยนะฮะทอดทั้งสองโต๊ะไม่ในทั้งสองโต๊ะของพี่เก็บตังค์โต๊ะดูให้พอเสร็จปุ๊บจะไปรวมสองฝนตกมาแล้วมา ไปไหน ครับพี่ สแกนหน้าร้านเลยคุณพี่ดูให้ สแกนหน้าร้านเลยคุณพี่ รวมสาม เดี๋ยวขอสามกล่องก่อน อ่าต้มสองทอดหนึ่งแล้วก็เฮียเปียงก็สามเป็นสามเป็นทั้งหมดน่าจะสามกล่อง ต้มสองทอดหนึ่งแล้วก็เฮียเปียง
เป็นไงบ้างลูก ไม่ใช่ น้ำจิ้มเป็นไงอร่อยแบบ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ในเสร็จแล้ว ห้ หนึ่งในหก
และนี่ก็คือน้ำจิ้มสูตรพิเศษของเขานะ เราบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันมีความเป็นเต้าเจี้ยว แล้วก็มีความเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะค่ะ ไก่นะคะก็ทอดมาได้ข้างนอกกรอบนะคะ ส่วนตัวไข่ไก่ต้มนะคะ คือเนื้อก็อร่อยนะ แล้วก็เหมือนจุยซี่อะค่ะ ตัวเลือดนั้นคือเป็นเลือดที่นิ่มอร่อย เราคิดว่าข้าวก็หุงมาดี เราคิดว่าร้านนี้ถือว่าอร่อยตอบโจทย์นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นรวมเครื่องในด้วยนะคะ ตัวเครื่องในเขาทำได้ดีไม่เหนียวมันนุ่ม ตัวเครื่องในทำได้ดี อันนี้ยอมรับเลยค่ะ ร้านนี้นะคะขอแนะนำเลยสำหรับสาวกข้าวมันไก่ต้องลองไปชิมดูนะคะ ว่าจะถูกใจกันไหมนะคะ ส่วนตัวเรานะคะเราคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีและอร่อยถูกปากค่ะ เดี๋ยวเราจะลงข้อมูลต่างๆ เอาไว้ตรงช่องรายละเอียดนะคะ สามารถ เช็คพิกัดตรงนั้นแล้วตามไปตำกันได้เลยของอร่อยของเด็ดค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปกินเที่ยวช็อปที่ไหนนะคะ รอติดตามกันได้เลยรับรองดีและก็เด็ดแน่นอนค่ะ